สวัสดีนะครับ วันนี้ผมจะมารีวิวนะครับตัวไฟฉายนะครับของ Olight นะครับรุ่น M ทู อาร์ Pro Warrior นะครับผม แล้วก็มาพร้อมกับโปรโมชั่นดีๆนะครับของทาง Olight ที่มอบให้กับสมาชิกทุกคนเลยนะครับที่เข้ามาดูคลิปนี้นะครับมีถึงสองโปรโมชั่นด้วยกัน เดี๋ยวผมจะไปแนะนำอีกทีนึงนะครับในคลิปนะครับ แล้วก็ตัวของ Olight เนี่ยก็ถือว่าเป็นแบรนด์ชั้นนำนะเกี่ยวกับไฟฉายนะครับที่ มีอยู่ทั่วโลกเลยนะครับเนี่ยถ้าเราดูนะครับตัวนี้เนี่ยสามารถทำความสว่างได้ถึง หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนเลยแสงของเขาเนี่ยส่องได้ไกลถึงสามร้อยเมตรเลยนะครับทีนี้มาดูบริเวณ สเปคของเขาก่อนนะด้านหลังนะครับ ก็จะมีบอกว่าขนาดของแสงเนี่ยที่เราได้นะครับเรื่องของแสงเนี่ยมีขนาดเท่าไหร่บ้างเนาะก็จะมีตั้งแต่ หนึ่งพันแปดร้อย เลยนะครับอันนี้เป็นเทอร์โบนะครับ แล้วก็ลงมาที่เจ็ด เจ็ดร้อยห้าสิบนะครับสองร้อยห้าสิบนะเป็น medium นะครับแล้วก็ medium สองมี low สิบห้าลูเมนแล้วก็ หนึ่งลูเมนนะครับสามารถ run time ได้ถึงห้าสิบวันเลยนะครับที่หนึ่งลูเมนเนาะตัวนี้สามารถ รับแรงกระแทกนะครับหรือว่าทำตกอะไรเงี้ย ที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะครับความเข้มแสงก็ สองหมื่นสองพันสี่ร้อย ซี ดี นะครับแล้วก็เรื่องของการกันน้ำก็อยู่ที่ ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับตัวนี้สามารถ กันน้ำลึกได้นะครับสามารถจมน้ำลึกได้นะครับน่าจะระดับสองเมตรเลยทีเดียวนะครับขนาดของตัวเครื่องนะก็อยู่ที่ หนึ่งร้อยสามสิบหก นะครับจุดห้ามิลลิเมตรแล้วก็ขนาดของตัว diameter นะครับหรือเส้นผ่าศูนย์กลางของตัวไฟฉายเนี่ยก็ที่ ยี่สิบเก้าจุดห้ามิลลิเมตรนะครับน้ำหนักนะครับน้ำหนักก็อยู่ที่ประมาณ หนึ่งร้อยเจ็ด สิบเก้ากรัมนะครับไม่ถึงไม่ถึงสองขีดนะครับตัวนี้อันนี้รวมแบตเตอรี่แล้วนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวเรามาดูภายในกันบ้างเลยนะครับอันนี้ผมก็จะรีวิวตามที่ ผมทราบเนาะนะครับจะมีแม่เหล็กอยู่ตรงนี้นะเปิดปุ๊บเข้ามาได้เลยนะครับ ข้างในก็จะมีแผ่นสีเหลืองๆแบบนี้นะครับจะเป็นตัวที่แนะนำการใช้งานเบื้องต้นนะครับให้ดึงตัวนะครับแผ่นที่เขา ติดมานะครับเกี่ยวกับไฟฉายนะเพื่อป้องกันไม่ให้ไฟฉายทำงานระหว่างขนส่งหรืออะไรอย่างนี้เนาะ การชาร์จแบตเบื้องต้นนะครับตัวนี้นะเราก็ open เปิดขึ้นมาเลยนะครับ ตรงนี้อยู่นะครับดึงขึ้นมา ดึงแผ่นเหลืองๆออกมานะครับเราก็จะพบกับตัว กระเป๋าของไฟฉายนี่เลยนะครับ แล้วก็จะมีไฟฉายอยู่ด้านในนะครับ ต้องบอกว่ากระเป๋าเขาเนี่ยดูดีมากเลยนะ ผ้าเขานี่ก็เย็บมาดีมากเลยนะครับ ด้านบนก็จะมี ยิงเป็นรีเวทนะ แล้วก็ตัวเปิดไฟฉายก็นะครับ กดตรงนี้นะนี่ครับ แล้วก็ดันขึ้นนะครับ ก็สามารถที่จะดึงไฟฉายออกมาได้ ก็กระเป๋าก็ดูสวยดีเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูด้านในกันบ้างนะครับ ตัวไฟฉายเลยนะครับ นี่นะครับผม นี่ ต้องบอกว่าดีไซน์นี่สวยมากเลยนะครับ ตัวก็กระทัดรัดมือนะครับเนี่ย ถ้าเทียบกับมือผมก็ประมาณนี้นะครับ ทีนี้เดี๋ยวผมจะรีวิวเรื่องของการใช้งานให้ดูนะครับ ว่ามีการใช้งานการเปิดปิดอะไรอย่างไงนะครับผม นะครับ ในส่วนของตัวไฟฉายเนี่ยนะครับ เราจะดูรูปทรงกันก่อนนะ ผมจะหมุนให้ดูรอบๆดูอีกทีหนึ่งนะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะมี สวิตช์นะครับ มีสวิตช์เนี่ยมีสองตำแหน่งก็คือตรงนี้กับตัวด้านตูดนะครับ ซึ่งตัวด้านตูดเนี่ยจะเห็นว่านะครับ ก็ดีไซน์มาได้ดีเลยทีเดียวนะครับ สวยเลยนะครับตรงนี้ แล้วก่อนใช้งานนะครับ ไฟฉายตัวนี้นะครับ เราต้องทำการนะครับ หมุน หมุนตัวนี้ก่อนนะ แล้วมันจะมีตัวกันนะครับ กันแบตเตอรี่อยู่สีเหลืองๆตัวนี้นะครับ ดึงออกมา ได้เลยนะครับ เนี่ยดึงออกไปเลยนะครับ เดี๋ยวมาดูแบตกันบ้างนะ แบตก็จะเป็นขนาดนะครับ ห้า พัน มิลลิแอมนะครับ หรือ ห้า แอมป์นั่นเองนะ ขนาดของแบตนะ ของแบตเตอรี่ก็ สองหนึ่งเจ็ดศูนย์ศูนย์ นะครับ อันนี้ก็เป็นขนาดของแบตเตอรี่นะครับ สามจุดหก โวลต์นะครับ วิธีการใส่นะครับ ให้ใส่ตัว ด้านนี้นะครับ ลงไปข้างในนะครับ แล้วก็ ด้านขั้วลบนะครับ อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็หมุนตัวนี้เข้าไปเลย นี่นะครับ นี่นะครับ อันนี้ก็จะเป็นสายคล้องข้อมือนะครับ สายคล้องข้อมือ ก็จะมีเข็มมาให้บริเวณตรงปลายนี้ด้วยนะครับ เพื่อแก้ปัญหาคือสอดยากนะครับ เราสามารถที่จะเอามาสอดที่นี่ได้เลยนะครับ นี่ครับ คล้องแล้วนะครับ สามารถคล้องข้อมือนะครับ ตรงนี้ปรับได้นะครับ ปรับได้ นี่ ไม่ต้องกลัวตกเลยนะครับ ก็มาดูตัวสายชาร์จกันบ้างนะครับ สายชาร์จของเขาจะเป็นลักษณะแบบนี้นะ หัวนี่ต้องบอกเป็นแม่เหล็กเลยนะครับ เราไม่ต้องเสียบเลยนะครับ แค่แปะตรงนี้เลยนะครับ แล้วก็เอาตัวนี้ไปเสียบกับตัวแบตนะครับ ที่ชาร์จแบตเนาะ แล้วก็สามารถที่จะชาร์จได้เลยนะครับ นี่นะครับ พอเสียบปุ๊บเนี่ย มันจะมีสถานะโชว์ที่นี่ด้วยนะครับ อย่างเงี้ยนะครับ เป็นสีแดงก็คือกำลังชาร์จนะครับ ถ้าชาร์จเต็มก็จะขึ้นสีเขียว นะครับ ตัวนี้ โอเคนะครับ เดี๋ยวพอแบตเต็มแล้วเดี๋ยวผมจะเอาไปใช้งานให้ดูนะครับ ก็หลังจากชาร์จแบตไปนะครับ ใช้เวลาอยู่ประมาณสักชั่วโมงหน่อยๆนะครับ ก็แบตก็เต็มแล้วนะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมารีวิววิธีการใช้ตัว ไฟฉายตัวนี้ให้ดูนะครับผมก็มันจะมีสวิตช์อยู่สองตำแหน่งนะ ก็คือส่วนท้ายแล้วก็ส่วนด้านข้างนะ ผมจะลองใช้ส่วนท้ายก่อนละกัน โดยส่วนท้ายเนี่ยมันจะมีสอง step นะครับ คือถ้าเรากดลงไปครึ่งหนึ่งนะครับ มันจะได้แสงสว่างอยู่ประมาณ เอ่อเป็น medium นะให้ประมาณ medium หนึ่งหรือ medium สองนะครับผมเนี่ยจะอยู่ประมาณนี้นะนะครับ ถ้าเรากดเนี่ยกดเข้าไปแล้วก็ให้มันติดนะครับเนี่ยมันจะติดอยู่ประมาณนี้นะครับแต่ถ้าเรากดไปให้สุดเลยนะครับมันจะเป็นความสว่างสูงสุดที่ หนึ่งพันแปดร้อย ลูเมนนะครับนี่นะครับเห็นไหมครับ จะสว่างมากเลยนะครับ แล้วเวลาเราปิดก็คือกดสุดเลยนะนะครับซึ่งตรงท้ายเนี่ยจะกดได้แค่สอง step นะคือกดครึ่งหนึ่งนะครับกดครึ่งหนึ่งนะจะได้ความสว่างอยู่ที่ประมาณ อ่า medium หนึ่งหรือสองนะครับ สามารถที่กดติดได้นะแต่เราต้องดูจังหวะดีๆนะครับเนี่ย กดไปครึ่งหนึ่งแล้วก็ถ้ากดอีกทีหนึ่งก็คือเป็น สูงสุดเลยเทอร์โบนะครับนี่ หนึ่งพันแปดร้อย นะครับผม ทีนี้มาดูด้านข้างกันบ้างตรงด้านข้างเนี่ยก็คือกดได้เหมือนกันนะเรากดหนึ่งทีมันจะเป็นความสว่างล่าสุดนะครับอันนี้จะเป็นความสว่างแรกนะก็น่าจะเป็น low เลยนะครับแล้วก็กดค้างนะครับถ้ากดค้างเนี่ยก็จะเพิ่มมาอีกหนึ่งนะครับอันนี้ก็จะเพิ่มมาเป็น medium หนึ่งนะครับแล้วก็ medium สองนะครับแล้วก็สูงสุดนะครับอันนี้ก็คือน่าจะประมาณสัก เจ็ดร้อยห้าสิบนะ แล้วก็จะกลับมา ที่ low เหมือนเดิมนะครับ แล้วก็เนี่ยวนไปนะครับและทีนี้ความพิเศษของตัวนี้นะครับคือด้านข้างเนี่ยนะครับกับบริเวณด้านท้ายเนี่ยมันจะไม่เชื่อมโยงกันนะครับด้านข้างเนี่ยเรา ใช้อันล่าสุดคืออะไรนะครับเราพอเราเปิดออกมามันก็จะเป็นอันล่าสุดนะครับสมมุตินะผมนะครับปรับมาที่ให้เป็น low นะครับเดี๋ยวผมจะปรับให้เป็น low นะ นี่นะครับอันนี้คือ low นะผมปิดนะครับปิดก็คือกดจมลงไปเลยปุ๊บคือปิดนะครับแล้วผมกดมากลับมาเนี่ยมันจะเป็น low เหมือนเดิมนะครับผมอันนี้ก็คือการใช้งานสวิตช์นะครับประมาณนี้นะครับ เดี๋ยวผมจะลองทดสอบนะครับการตกกระแทกดูนะครับที่ หนึ่งจุดห้า เมตรนะก็สักประมาณอกผมละกันนะครับเรามาดูพร้อมๆกันนะครับ เดี๋ยวทดลองอีกหนึ่งทีนะครับ นี่นะครับก็ไม่มีปัญหาอะไรนะครับไฟก็ยังติดอยู่ปกตินะครับ ก็ตอนนี้นะครับผมจะทดลองนะครับ ใช้งานในน้ำนะครับผมจะทิ้งตัวไฟฉายเนี่ยลงไปในน้ำเลยนะครับแต่ถ้าใครนับดูมาถึงตอนนี้เนี่ยครับก็คือจะมีโปรโมชั่นอยู่สองอย่างนะครับโปรโมชั่นแรกก็คือตอนนี้นะครับทาง โอไลท์ นะครับมีลดนะครับราคาสินค้าอยู่ที่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะครับรวมถึงไฟฉายตัว M ทู อาร์ Pro Warrior ตัวนี้ด้วยนะครับสามารถกดไปดูใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็อีกโปรโมชั่นหนึ่งนะครับสำหรับสินค้าที่ไม่เข้าร่วมโปรโมชั่นนะครับ สามารถใช้โค้ดส่วนลดนะครับพิมพ์ BHAN THONG KWao ภาษาอังกฤษเข้าไปนะครับสามารถลดได้ที่ สิบสองเปอร์เซ็นต์ นะครับผมสามารถดูใต้โปรโมชั่นใต้คลิป นี้ได้เลยนะครับผม เดี๋ยวเรามา test กันการใช้งานใต้น้ำกันบ้างเลยนะครับตอนนี้น้ำเต็มแล้วนะครับเดี๋ยวมาดูกันเลย นี่นะครับ ผมจะทิ้งตัวไฟฉายเนี่ยลงไปในน้ำเลยนะครับ แล้วก็ลองปล่อยไว้สัก ยี่สิบวินาทีนะครับผมมาดูกันนะครับ เอาเลยนะครับ นี่ครับ ผมจะทิ้งไว้สักประมาณ ยี่สิบวินาทีนะครับ นี่นะครับ ก็ นี่นะครับยังใช้งานได้ปกตินะครับ สามารถกันน้ำได้นะครับ ตามสเปคที่บอกมา ไอ พี เอ็กซ์ แปด นะครับ กันน้ำได้ลึกถึงประมาณ สอง เมตรเลยทีเดียวนะครับผมสำหรับใครสนใจนะครับ สามารถเข้าไปดูใต้คลิปนี้ได้นะครับผม วันนี้ผมก็ต้องขอลาไปก่อนนะครับ ในการรีวิวไฟฉายตัวนี้นะครับผม ยังไงถ้าชอบก็ช่วยกดไลค์ กด Subscribe ให้ด้วยนะครับผม ต้องขอสวัสดีนะครับ